ตอนนี้นะครับ ยังพอมีอยู่อีกเยอะพอสมควรนะครับสำหรับยูโร3นะถ้าใครยังไม่ประสงค์จะไป ตัวยูโร5ก็ต้องรีบจัดกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าก็คงอีกไม่นานแล้วนะครับเพราะว่ารถก็จำหน่ายออกไปเรื่อยๆนะครับ นะแล้วสุดท้ายก็จะหมดลงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผลิตไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ กำหนดให้ รถบรรทุกนะครับตอนนี้นะ ที่ผลิตใหม่ตั้งแต่ ปี 2567 ก็คือปีที่แล้วเนี่ยต้องผลิตเป็นเครื่องยนต์ที่ปล่อยมลพิษมาตรฐานยูโร 5 ก็คือปล่อยมลพิษน้อยลงกว่ารุ่นยูโร 3 ลงไปอีกเยอะเลยนะครับซึ่งรถบรรทุก บางยี่ห้อนะครับก็ยังไม่ได้สามารถผลิต ตัวเครื่องยนต์ยูโร 5 ออกมาจำหน่ายได้เลยนะครับตอนนี้ยังขายตัวเก่ายูโร 3 กันอยู่เลยแต่สำหรับ ISUZU นะครับ ของเราพร้อมแล้วนะครับสมอ.บอกว่าต้องผลิตยูโร 5 ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเราก็เตรียมการล่วงหน้า ตั้งแต่ก่อนที่กฎหมายจะกำหนดนะครับแล้วพอกฎหมายกำหนดเนี่ยเราก็สามารถผลิตยูโร 5 ออกมาจำหน่ายได้เลยและข้อดีนะครับของรถบรรทุก ISUZU ยูโร 5 ของเราก็คือว่าไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียนะครับหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อน้ำยาแอดบูนะครับ ซึ่งตัวนี้การ ดีไซน์ รถออกมาเนี่ยฮะ ที่จะไม่ต้องเติมน้ำยาแอดบูมันก็มีความยุ่งยากซับซ้อนเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีผลทำให้ แรงม้าแล้วก็แรงบิด มันเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะสังเกตว่ารถบรรทุกยูโร 5 ของ ISUZU เนี่ย นะครับแรงม้ามันตกลงไปหน่อยหนึ่งตัวเลขลดลงไปนิดนึงเพราะว่า เราจำเป็นต้องเน้นค่าแรงบิดหรือว่ากำลังของรถบรรทุกหรือรถหนักเนี่ย ให้มันมีค่าสูงๆเข้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราพัฒนาจาก พื้นฐานของเครื่องยนต์ตัวเดิมปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะฮะรายละเอียดอย่างเช่นปรับเปลี่ยนเทอร์โบให้มันพัฒนามากขึ้นนะครับเป็น VGS Turbo แบบไฟฟ้าจากเดิมที่ใช้พวกลมหรือสูญญากาศเป็นการควบคุมครีบของเทอร์โบนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เทอร์โบเนี่ยทำงานได้ละเอียดขึ้นแล้วก็ไม่รอรอบนะครับกำลังดีตั้งแต่ต้นจนปลายนะครับอีกทั้งนะครับชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์อย่างเช่น ลูกสูบนะครับอย่างเช่นหัวฉีดนะครับที่ปรับปรุงและพัฒนาให้ ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีผลสิ่งเหล่านี้นะครับมีผลทำให้ตัวเลขแรงม้าและแรงบิด ของรถเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกเราจำเป็นต้องคงค่าแรงบิด เพราะว่าแรงบิดสำคัญกว่าแรงม้าสำหรับรถบรรทุกนะครับแรงม้าก็ยิ่งเยอะก็คือเน้นในเรื่องของการทำความเร็วแต่รถบรรทุกเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำความเร็วอยู่แล้วนะครับเราจึงออกแบบแล้วก็พัฒนายูโร 5 เนี่ย ในเรื่องของกำลังที่ดีนะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลือง น้ำมันเนี่ยยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับเป็นพื้นฐานหลักในการพัฒนาผลิตภัณฑ์รถบรรทุก ISUZU ของเรานะครับ